สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขนงานที่ 6 ครับงานสุดท้ายครับของ Achievement ที่ชื่อว่า Temple Worthy ครับนี่อันนี้ก็จะมาขน Marble Slab นะ Marble Slab เป็นสินค้าชิ้นที่ 3 ของ Marble Slab Rock Eater ของ Greece นี่อันนี้ ไป ต้องไปที่ Kavala ล่ะ teleport ไปก่อน Kavala ไปที่ตุรกีนะ ส่งข้ามประเทศนะ สตาร์ท ปึ้มมามีไฟขึ้นไป น้ำมันต้องเติมไหมเนี่ย ครึ่งถัง คันนี้ มันจะมีจุดอ่อนคือถังน้ำมันมันเล็ก นี่ก็เป็นที่รับงานกันแล้ววะ ไฟเขียว เส้นทางนี่แบบ คดเคี้ยวเลี้ยวรถ โอเคมันไปหักศอกยูเทิร์นตรงนั้นด้วยวะ ทางเข้าบริษัทนี่โหดมาก หักคอยูเทิร์นเลยนั่นน่ะ ตีวงไหม ตีวงซะหน่อยวะ ดูจะต้องหักคอนะครับ หักคอเลยครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวตอนขึ้นก็ต้องหักคอยอ่ะ บริษัทพี่เขานี่โหดมาก Rock Eater นะต้องขนจากบริษัทนี้นะ Rock Eater นะ บริษัทอื่นไม่นับนะ Rock Eater เอาหางมาด้วยฮะจะได้รับงานได้ง่ายขึ้นนะ นี่ไปส่งที่ เดนเน เอเดเนอะไรอย่างไป งานอยู่ไหนล่ะครับ ส่องก่อนอ๋ออยู่ข้างหลังแล้วมั้ง ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับ Cargo has been loaded เป็นแผ่นอย่างนี้ว่ะ ถูกว่ะถูกงานเหรอวะ ถูกนะแต่บางที มันขนคนละรูปแบบนะบางทีมันก็ขนแบบแนวนอนอันนี้ขนแบบแนวตั้งเว้ย แปลกๆดีว่ะ ก็คงนับแล้วมั้งชื่อสินค้าถูก เดี๋ยวดูเส้นทางนะเส้นทางวิ่งไงบ้าง โอ้โหมันผ่านตม.ด้วยหลายอันเลยเนี่ย เฮ้ยเส้นนี้เส้นสีเทาด้วยว่ะ เอ้ยเส้นนี้เจ๋งเว้ยเส้นสีเทาครับ โอเคเส้นนี้คุ้มอยู่ไป ให้เวลาเราเท่าไหร่นะ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงนะ งานนี้นอนไม่ได้นะ น้ำมันอาจจะไม่ต้องเติมครับน้ำมัน ครึ่งถังก็น่าจะได้สักประมาณ200กว่าโล300เนี่ยมุมนี้เราเคยติดรอบหนึ่งครั้งที่แล้วนะมาแล้วติดตอนออกเนี่ย มันต้องโค้งให้เยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยไอเสาเนี่ยครั้งที่แล้วมาติด อ๋อเลี้ยวข้างหนึ่งโอเค ดีหน่อยดีหน่อยครับ นึกว่าหักคอกลับอีก คอแทบหลุดเลย คอยยังชั่ว มีรถเป่าเพ่มองก่อน ตำรวจ เราเลี้ยวแยกนี้นี่หว่า ผู้หมวดนะครับ ว่าไงผู้หมวด เอ้ยไฟแดง โอ้โห ของเรามันกำหนดให้เราวิ่งแค่80ว่ะ รถเราอะ <laughs> เขียนข้างหลัง80นะ แต่ไม่เคยวิ่ง80สักที แยกหน้าเลี้ยวซ้ายเข้าตมเอ้ยเข้าอันนี้ก่อน Easy Pass ก่อน Easy Pass ต้องออกซ้ายเหรอ ออกขวา ขวาครับ รถ10 ล้อ นี่ครับ นี่เป็นเส้นสีเทาอะนะ เส้นนี้ไม่เคยวิ่ง ไปลองสำรวจดูครับ เป็นไงบ้าง จากที่ คาวาลานะของกรีซนะไปที่ตุรกี แต่รู้สึก ถ้าเป็น trailer ของ US อ่ะของฝั่งอเมริกันมันไม่มีกำหนดความเร็วนะ ไม่มีความเร็วแปะเอาไว้แบบคันนี้นะมีเขียน80นะ ถ้าเป็นของ US เหมือนมันไม่มีนะถ้าจะไม่ผิด ไม่มีระบุอย่างนั้น เอาแล้วเบรกทำไม เอาเบรกนี้เหรอออกไฟแดงเหรอ ไม่แดงนี่หว่า ก็ตมนะ แต่มันเห็นแล้วโหแบบ อ้าวโอ้ เลี้ยวอีกเอา โอ้มีเลนเดียวเว้ยไป เลนขวาไปได้หรอวะ เลนซ้าย ถ้าเป็น US เหมือนมันจะกำหนดที่ความเร็วรถมากกว่า มันไม่ได้กำหนดที่ความเร็วสินค้าอีกรอบหนึ่ง แสดงว่าของยุโรปนี่กฎหมายมันนั่นกว่าครับ มันเพิ่มกฎหมายเข้ามาจำกัดความเร็วสินค้าด้วยนะ จำกัดความเร็วที่เป็น trailer ว่า trailer ประเภทนี้ถ้าจะใช้ trailer นี้ต้อง วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะมันจำกัด trailer วิปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน ทันบอกว่า ทันเปล่าทันเปล่า อยากเติมใจจะขาด เติมไว้ก่อนดีกว่าครับ ครึ่งถังก็เติมเลยของเรา ชิวๆครึ่งถังเติมเลย มีไหมรถไหม อ้าวข้างหน้าตมอ่ะ ตุรกีและกรีซ ตุรกี โอ้นี้ ทางเข้าตุรกีเลยวะ ช่องไหนวะรถ10 ล้อตรงนั้นเหรอ ไหนถ่ายรูปหน่อยดิ ทางเข้าตุรกี <laughs> ตมมันสวยดีนะ อ๋อนี่อันนี้รถอันนี้รถอันนี้ทรัคครับเข้าเลนนี้ครับ ดีมากครับ ตมอย่างโหลไป ทรัคมี2เลนนะเข้าเลนนี้ก็ได้ อุ้ย ชนเฉย สั่นเลยครับรถนี้สั่น มันบอกขอให้โชคดีโอเค ไม่เก็บเงินกับเรานะบอกขอให้โชคดี ไปไหนต่อวะเพื่อน เราต้องเลนไหนเพื่อน ต้องเลนที่มันมีตรวจใช่ไหม ไปเลนนั้นคงไม่ได้ ต้องเลนนี้ล่ะ นี่เร็วหน่อยเว้ย ข้างหน้ามีอันนึงโอ้ ตุรกี เลี้ยวไปซิ อันนี้มีกี่อันวะ2 อัน เอาอันนั้นมันไม่มีนี่วะเอ้าอ๋อมันไม่ต้องใช้เหรอ โอ้โหเฮ้ยแคบ เฮ้ย เฮ้ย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  หาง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  เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวพี่ โอ้ย เฮ้ยมันชนมันนะเมื่อกี้ เห็นมันกึกกึกอยู่นะ ตรงไปเลยแยกหน้า เข้าหน้าไปแล้ววะนะสะพานเหรอวะ วงเวียน อ๋อเป็นวงเวียนแต่เราไม่ได้ผ่านวงเวียน อันนี้เหมือนมันเปิดเส้นทางตุรกีใหม่นะคือตอนแรกประเทศกรีซยังไม่มาใช่ไหมตุรกีมันก็จะเป็น XX อ่ะเส้นทาง XX อันนี้น่าจะเปิดใหม่ เปิดทางเชื่อมแล้ว โอ้ยหลายวงเวียนเลยว่ะ <laughs> ข้างหน้าก็มีวงเวียนอีก แต่เป็นวงเวียนที่เราไม่ได้เข้าร่วมนะเป็นวงเวียนที่แบบอยู่ทางซ้ายเราหมดเลย เราไม่ได้เข้าสักอัน เนี่ยวงเวียนจิ๋วๆอะ ข้างหน้าวงเวียนนะครับคราวนี้วงเวียนเราเข้าร่วมแล้วรอบนี้ อ๋อรู้แล้วแหละคือเราต้องไปเข้าวงเวียนสมมติเรา อยู่เลนในใช่ไหมเราต้องเข้าวงเวียนที่อยู่เลนเดียวกับเรานะ เวลาเราออกอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะชนกันต้องเข้าให้ถูกเลนเราด้วย บางทีตอนออกมันจะมี2เลนเราต้องเข้าเลนที่เราอยู่สมมติเราอยู่เลนในแล้วก็ต้องเข้า ตำแหน่งที่มันตรงกับเลนในเรา ชุบ53 ไมล์ จะได้จบไปครับ achievement ของ อันนี้เป็นTemple Worthy จะได้จบสักที เฮ้ยข้างหน้าตอมอวะแม่งสโลว์เต็มเลย อ๋อไฟแดง มีปั๊มน้ำมันให้เติม อีเดียเนียอีดีเน เอื้อ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเราอยู่นี้ยังไงวะเนี่ย เราไปเลยได้วะแม่งขวางทางเขาเนี่ย มันมาเราครึ่งทางแล้วนะไปเลยแล้วกัน ไม่โดนปรับโอเค ข้างหน้าชิดขวาแล้วก็ออก ไปทางซ้าย เฮ้ย อ๋อ มันต้องเลี้ยวซ้ายเองว่ะ ไฟแดงพอดี ต้องเลี้ยวซ้าย ไม่ใช่ตบขวาออกซ้าย <laughs> นึกว่าสะพาน ตอนแรกดูไกลๆนึกว่าเป็นสะพาน DUR นี่คือ stop เหรอวะ ดูก่อน ไฟแดงแล้ว ดู ไปเลี้ยวซ้าย อ่ะไม่มีใครเลี้ยวซ้ายเลยโถ แมนยูโร6มันจะมี16เกียร์นะ แต่ถ้าคันใหม่สุดอะ TGX แมน TGX คันใหม่สุดมันจะมี14ไหม14เกียร์ ยูโร5ก็น่าจะ16เกียร์ คันใหม่มันลดเกียร์ลงว่ะ แต่ว่าคันใหม่เบรกไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยชอบคันใหม่ เบรกมันดังแปลกๆมันดังคืดๆไหนวะเอาเนี่ย โอ้โหเส้นทาง ตีวงแบบ แคบไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหดู หางล้ำไปนู่น อันนี้ยังไง จอดไงวะเนี่ย วิเตียงแดงด้วยเพื่อนแล้วมันต้องเข้าข้างในก่อนวะ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู้น ข้างในมีเนี่ยวะมีที่ยูเทิร์นไหมเนี่ย ทำไมรถ มันคลองแข่งคลองแข่งยังวะ เฮ้ย มันเข้าวันไหนเนี่ยโอ้อยู่นี้ ได้เดี๋ยวจิ้มมันนี้เข้าแล้วกัน จิ้มเข้าได้วะ มันต้องหักว่ะเฮ้ย ใช้ยูเทิร์นเอาเดี๋ยวมั้ง อันนี้น่าจะหักยาก ใช้ยูเทิร์นน่าจะได้อยู่ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่พอครับ พอได้แต่ว่าเหนื่อยนิดนึงต้องหักกว่า โอเค เข้าได้ ถ่ายกลางคืนด้วยดีกว่า ไป รอบนี้กลางคืน เอ้ย ต้องดับเครื่องก่อน ชึบ โอเค เอาเรียบร้อยแล้ว Temple Worthy จบครับ Achievement ที่1 <laughs> ของกรีซจบแล้ว 6 รอบ อันนี้ไม่ยากนะ ความจริงไม่ยาก แต่ต้องมีหางมาเองนะ ถ้าไม่มีหางมาเองละหายากเลยล่ะ โอเค จบไป1 step ครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนี่ 640 แรงม้านะ คันนี้เป็น Euro 6 TGX Man โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป